ครับก่อนอื่นสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านแล้วก็ สวัสดีท่านประธานหัวหน้าพรรคด้วยครับท่านดร.ชวลิตขจรพงศ์กีรตินะครับผมซุปเปอร์แมนหาดใหญ่ครับวันนี้ได้เปิดใจ เกี่ยวกับการ อาสาเป็นกระบอกเสียงแทนชาวบ้านเขตนครหาดใหญ่นะครับผมมีอาชีพช่างรองเท้าครับพ่อแม่พี่น้องว่าที่ผู้สมัครสสทุกท่านครับผม ต้นทุนต่ำแต่ว่าจิตใจผมหนักแน่นครับแล้วก็ ผมไม่ท้อถอยครับผมยึดถือแนวนโยบายพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ว่าผมจำได้ว่าอย่าเอาความขาดแคลนมาเป็นข้ออ้างในการทำงานครับ จงทำงานให้สำเร็จท่ามกลางความขาดแคลนครับผมช่างซ่อมรองเท้าอยู่ในเมืองหาดใหญ่นี่ประมาณ35 ปีครับเนี่ยบรรยากาศอยู่ใต้สะพานลอยนี่ครับปัญหาเรื่องคนจนเรื่อง ชาวบ้านรอบด้านเราก็ผมรับรู้ครับเป็นครั้งแรกในชีวิตผมครับไม่เคย ลงที่ไหนไม่เคยอาสาไม่ว่าตำแหน่งไหนผมไม่เคยครับวันนั้นโอกาสดีได้เจอกับพี่ ที่มาเป็นรองหัวหน้าพรรคเนี่ยครับภาคใต้อ่ะพี่สิงห์อุบลเนี่ยครับ แนะนำผมทีนี้ผม มีความรู้สึกว่านโยบายพรรคหรือว่าอะไรนะผมก็เป็นผู้ช่วยหาเสียงมาหลายสมัยแต่ว่าคือไม่ประทับใจนะครับเพราะว่าผมตั้งใจว่าเรา อาสาเองเนี่ยเรามั่นใจตัวเองแล้วผมมีความเป็นจิตอาสาด้วย คือเรื่องชาวบ้านเรื่องปัญหาทีนี้บอกข่าวดีนะครับสมาชิกที่ลงนะครับลูกหลานอยู่ทั่วประเทศนะครับตอนนี้จังหวัดไหนนะครับผมเปิดเผยเรื่องอาชีพช่างซ่อมรองเท้านี่ครับเรื่องแก้ปัญหาความจนเนี่ยให้กับชาวพ่อแม่พี่น้องนะครับคนที่เข้ามาซ่อมมีทั้งคนจนคนรวยครับแต่ว่าอันนี้เราได้บรรเทาเขาครับได้บรรเทาเขาในยามวิกฤต ซ่อมกระเป๋าลากล้อกระเป๋าลากล้ออะไรพวกนี้นะครับผมเนี่ยสามารถเปิดเผยอาชีพพวกนี้ได้นี่คันล็อกสตาร์ทนี่ลากล้อเปลี่ยนล้อยางอะไรแบบนี้นะครับนี่จะให้กับนักท่องเที่ยวเดินทางไปไหนมาไหนนะครับผมซุปเปอร์แมนหาดใหญ่นี่ครับบรรยากาศครับมันเป็นงานลงทุนน้อยถ้า ว่าที่ผู้สมัครท่านไหนนะครับ สนใจนี่ลูกค้ามาเอาอีกแล้วครับครับได้เราเนี่ย เป็นวิทยาทานครับผมซุปเปอร์แมนหาดใหญ่ยินดีครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับคลิปยาวเดี๋ยวเปิดไม่ทันสวัสดีครับ